พวกเรามาตะลุยกับแมป Ricky Rat กันดีกว่า เขาบอกว่าเล่นยากเหมือนกันนะปะเราลุยดีกว่าจึ๊บนี่ ตรงนี้เป็น4 player นะ ขาดคนหนึ่งมีเพื่อนเราเข้ามาแล้วนะครับปะลุยกันเลย มาแล้วนะครับตอนนี้นี่มัน noob นี่นาพวกเราดูสิเฮ้ยไม่มีใครเห็นเหมือนเราไหม noob หน้าเป็นผีเมื่อกี้ อันนี้เป็น picnic area นะครับ พวกเรามานั่งปิกนิกกันอยู่ เงียบเงียบไม่เห็นมีขนมเลยคุณยายบอกนะครับฉันหิวจริงๆอ้าวคุณยายไปไหนเฮ้ยเมื่อกี้เป็นอะไรอ่ะได้เวลาสนุกแล้ว ตอนนี้นะครับเขาบอกว่าให้เราไปบ้านของ Micky Mouse ลองดูนะครับ ตามคุณยายไปเลยรอด้วยคุณยายแกรนนี่คุณยายบอกฉันไม่รอหรอกพวกเองนี่ช้าจริงๆเลยไปแล้วนะครับ ตอนนี้ข้างหน้าอะไรอ่ะข้ามถนนเหรอเดี๋ยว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 ข้ามถนนไปแล้วโอเค ดีนะรถไม่เฉียวอ่ะตรงไปเลยยาวๆเขาบอกว่าทางนี้นะครับฝึง ฮะนี่คุณยายพามาถูกทางหรือเปล่าเนี่ยมันมืดชอบกลมากๆเลยเนี่ยมีอะไรข้างหน้าหรือเปล่าอย่าบอกนะว่าจะเจอผีเราตามครูบอดี้ไปนะครับตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดแต่หนูกัดแทน โอ้โหตกใจหน้าคุณยายมากกว่าไปเรื่อยๆนะครับโอ้โหท่าทางจะไม่ดีนะครับข้างหน้าน่ากลัวสุดๆไปเลยคุณยายช่วยด้วยนะถ้าเจออะไรข้างหน้าเนี่ยนี่ประตูอะไรอ๋อเปิดมาได้นะครับเขียนว่า help me อันนี้เปิดได้ไหมไม่ได้ อะไรอ่ะค้นหากุญแจเพื่อเข้าไปประตูบานนี้โอเคตรงนี้นะค้นหากุญแจ มีใครเก็บได้ไหมเหมือนจะมีคนเก็บไปแล้วนะตรงนี้เปิดโอ้มีกุญแจไหมในนี้อ๋อนี่ไงเก็บได้แล้วกุญแจเนี่ยโอ้ไม่ข้างหลังพวกเราโอ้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 อย่าตีฉันอย่าตีฉันอย่าไปแล้วเพ่นก่อนเร็วไม่เอามันติด <laughs> โอ้ระเบิดไปแล้วนะครับพวกเราดูคุณยายบอกแฮ่ช้าสาใจจริงๆเลยเจ้ามิกกี้หุ่นยนต์ระเบิดไปแล้วโอเคพวกเรารอดกันแล้วเราไปกันต่อนะครับน่าจะเปิดได้แล้วอ๋อนี่ไงได้แล้วนะครับโอเคจุ๊บไม่ใช่ห้องนี้มาเรามาอยู่ที่นี่เพื่อช่วยมิกกี้นี่นาโอเคตอนนี้สำรวจ area บริเวณนี้นะครับเมื่อกี้เนี่ยเราเจอพวกหุ่นยนต์นะครับของพวกหนูนะครับแต่ว่าเราต้องมาช่วยมิกกี้อันนี้ก็หุ่นยนต์หนูอีกแล้วนี่ไงดูสิหรือว่านี่จะเป็นบ้านของ Micky Mouse ใช่ไหมลองดูนะครับมีหนูอยู่ตรงกลางนะครับตรงนี้ประตูเปิดได้ไหมเอ่ยเอ๊ะอะไรอ่ะนั่นมันหนูนี่นะหุ่นยนต์หนูเราต้องทำลายมันนะครับโอเคมาเจอกันหน่อยมันยิง missile ลงมาพวกเราต้องหลบนะคุณยายแกนี่ระวังเฮ้ยเราต้องขึ้นใช่ไหมอ่ะขึ้นดูฮึบขึ้นขึ้นขึ้นฟึบขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้จึ๊บกระโดดกระโดดไม่ทันแย่แล้วเอาใหม่นะครับเดี๋ยวกระโดดอีกรอบหนึ่งจึ๊บมาแล้วหมัดฮึบพวกเราเหยียบแล้วครับเราก็ขึ้นมาบริเวณนี้จึ๊บขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเราก็ต้องไต่ไปตามนี้ฟึบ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 อ่ะกระโดดฮึบเหยียบเรียบร้อยอ๋อเหยียบไปเรื่อยๆเราเลือดจะลดนะครับสรุปเลือดเราหรือเลือดมันเนี่ย <laughs> ไม่ใช่เลือดเรานะโอเคลบคุณยายเหยียบเร็วจึ๊บขึ้นมานะครับบริเวณนี้ฟึบฟึบขึ้นไปอีกแล้วก็เหยียบอ่ะขึ้นมาแล้วเหยียบจึ๊บเหยียบเรียบร้อยเอามันหนีไปแล้ว <laughs> หนีขึ้นไปข้างบนเลยอ่ะเราเข้าตรงนี้หรือเปล่าพวกเราออกกันเถอะนี่มันอะไรกันเนี่ยชุลมุนสุดๆไปเลยอ่ะเกิดอะไรขึ้นกับบ้านนี้เนี่ยเราต้องหามิกกี้นะมาตามมาทางนี้เลยพวกเรารถโรงเรียนนะครับโอ้คว่ำอยู่ตรงนี้ที่มันบ้านอะไรเนี่ยเดทแฮปปี้เข้าไปเลยดีกว่าฝึง เราเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ภารกิจเขาบอกว่าให้ค้นหามิกกี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมมองแบบ first person นะไปกันต่อเปิดประตูเข้ามาอันนี้อะไรอะ What happened เกิดอะไรกับบ้านหลังนี้เนี่ยเก็บแล้วกันเก็บสเปรย์ไว้ก่อนโอเคพวกเราต้องค้นหามิกกี้นะครับอันนี้เอาไว้ยิงแมลงเหรอแสดงว่าเราต้องเจอพวกแมลงอะไรแน่ๆเลยตามคุณครูไปนะครับฟึบอะไรอะห้องแดงโอ้พอแบบโครงกระดูกน่ากลัวคุณยายไปดีกว่าโอ้แมลงพ่นสายเร็วเจิบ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 นี่มันหนอนนี่นะโอเคเรียบร้อยนะครับคุณครูไปไงต่ออันนี้ก็ที่อาบน้ำนะครับแต่ไม่น่าอาบเลยดูสิเน่าเละมากตรงนี้ในส้วมก็ไม่มีอะไรนะครับโอเคไปกันต่อเลยให้คุณครูนำนะครับอันนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นห้องสมุดแล้วก็มีคอมพิวเตอร์อยู่ตรงนี้มีอะไรไหมตรงนี้เอ๊ะตรงนี้มีเลือดด้วยอ่ะพวกเราเปิดได้เหรอต้องมีบางสิ่งบางอย่างเหรอที่มันจะสามารถเคลื่อนที่ได้ตรงนี้ไปกันต่อเลยคุณครูตามคุณครูไปนะครับคุณยายหายไปไหนแล้วคุณยายแกรนนี่อ๋อนี่ไงคุณยายปะคุณครูนำเร็วตอนนี้นะครับเราไม่รู้ทางเลยนะครับแต่คุณครูบอกว่าฉันนี่แหละจะเป็นตัวช่วยพวกนายเองเอ้ยเอ้ยเอ้ยแบกมุมฉีดเร็วฉีดฉีดฉีดด้วยไบกอนยาฆ่าแมลงนี่แหละเรียบร้อยนะครับปะว้าวอะไรเนี่ยตัวดวงตาอย่านะฉีดใส่มันเร็วเรียบร้อยนะครับเจอการฉีดของคุณยายแกรนนี่ตรงนี้มียาอยู่รักษาได้นะทุกคนเราไปกันต่อห้องอะไรอ่ะเปิดสิเจอมิกกี้ร่างหุ่นยนต์นะครับตอนนี้นี่มันตัวที่เราเคยเห็นนี่นาอันนี้มีปุ่มอะไรไหมเอ่ยกดไม่ได้นะครับตรงนี้มีห้องลับอยู่บริเวณนี้นะครับ มาเรามาห้องนี้นะครับตอนนี้อันนี้อะไรเนี่ยเราได้ดาบนะครับดูเป็นอาวุธนะครับชั้นดีเลยนี่คุณยายก็มีนะครับ แสดงว่าเราต้องเจอศัตรูข้างหน้าแน่ๆปะพวกเราลุยกันเลยดีกว่าเอ๊ะทำไมห้องมันเปลี่ยนไปเพจก่อนไม่นะคุณยายเจออะไรไหมห้องนี้เปิดโอ๊ยตกใจมามุมขยุ้มหลังคาเฮ้ยว้า ห้องอะไรเนี่ยเหมือนจะเป็นห้องโถงนะครับขึ้นบันไดได้ตรงกลางเจอซากอีกแล้วนะครับตรงนี้เก็บเงินก่อนไปไงต่อเนี่ยคุณครูพานำนะครับขึ้นไปชั้นบนฟึบขึ้นมาบริเวณตรงนี้เปิดว่าผีกองกอยฟันมันเร็วฟึบฟันมันเรียบร้อยโอ้พวกเรา tag team กันสุดยอดมากๆไปกันต่อนะครับอีกห้องนึงมาเจอกุญแจคุณครูกุญแจอยู่ตรงนี้นี่ไงมีคีย์ตรงนี้นะครับคุณครูเก็บไปแล้วเรียบร้อยโอเค ไปกันต่อเลยเจอเปิดมาที่ห้องนี้เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเป็นหน้ายิ้มนะครับคอมพิวเตอร์แล้วก็อาจจะไขคดีอะไรบางอย่างได้ที่จะไปพบเบาะแสของ Micky Mouse เอ๊ะแล้วก็มีอีกเครื่องนึงติดนะครับอ๋อ ห้องแห่งความลับเปิดขึ้นมาแล้วพวกเรา แสดงว่าต้องมีอะไรแน่ๆเลยปะคุณครูไปกันต่อเลยเราต้องไปห้องนั้นนะครับลงบันไดใช่ไหมแกนี่เดินดีๆนะตามนะครับตามไปฟึบเปิดประตูมาโอ้โหข้างหลังมีอะไรไหมน่ากลัวสุดๆนี่ไงห้องที่เราเจออันนี้ห้องแห่งความลับนะครับปาพวกเราลงไปเลยดีกว่าคอมพิวเตอร์บอกว่า Micky Mouse อยู่ข้างล่างนั่นเราจะไปที่นั่นกันมาแล้วนะครับตอนนี้คุณยายเจออะไรไหมไปยังไงต่ออ่ะให้คุณครูนำนะครับเปิดประตูมาห้องนี้ดูเหมือนว่าจะเป็น dungeon เหรอเอ้ยเจอเด็กผู้หญิงเหรอเธอฮัลโหลคือตอนนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับเขาบอกว่าให้ค้นหา teddy bear เหรอพวกเราไปไหนกันหมดอ๋อนี่ไงคุณยายอยู่ดี <laughs> ตามคุณครูไปเจอคุณครูเจออะไรเหรออ๋อนี่ไงเราได้นี่มาไฟนะครับโอ้โห <laughs> ไม่น่ามองเลย นี่คุณยายหยิบเร็วได้ไฟแล้วไปกันต่อเปิดทีละห้องเลยเหมือนจะเป็นจิ๊กซอว์ปริศนานะครับถ้าเพื่อนๆเล่นน่ะห้องนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับคุณยายบอกฉันจะออกจากที่นี่ได้ยังไงเนี่ยฮะฉันถือดาบดีกว่าฉันคือสาย carry ห้องนี้ห้องอะไรโอ้โห โด น่ากลัวจังเลยมีของอะไรไหมเนี่ยตุ๊กตาหมีไม่มีเลยเอ๊ะเดี๋ยวนะฉันไม่เจอเลยอะห้องนี้เว้ยอะไรอัศวินหมาดำฟันเร็วอ่ะเดี๋ยวฉันส่องสว่างให้พวกแกฟันกันเลยคุณยายฟันนะครับโหดมากไปนะครับให้คุณครูพานำต่อจะเจอตุ๊กตาของเด็กผู้หญิงคนนั้นไหมเอ๊ะอะไรอะได้ขวานมานะครับตอนนี้แต่ว่าก็มืดอยู่ดีเดี๋ยวฉันถือโคมไฟให้ละกันพวกนายมีอาวุธขวานนั่นใหม่นะครับห้องแห่งนี้ไปกันต่อเลยอ๋อดูเหมือนว่าคุณครูจะเจอกุญแจนะครับเก็บมาแล้วโอเคไปกันต่อเลยนำนะครับคุณครูนี่เป็นต้นหนเรือนะครับสามารถพาไปได้ทุกที่เปิดประตูนี้เหรออ้าวประตูนี้เปิดแล้วมีอะไรไหมอย่าบอกนะว่าเป็นออบบี้อ้าวไป <laughs> ตกลงมากันหมดเลยเนี่ยอ๋อนี่ไงตุ๊กตาที่ผู้หญิงคนนั้นหานะครับมาตกอยู่ในนี้นี่เองไปกันต่อขึ้นปึ๊บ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 ปีนขึ้นนะครับตอนนี้นี่พวกเรามาหามิกกี้ไม่ใช่หรอไม่ใช่มาหาตุ๊กตาโอเคซ้ายกับขวาเฮ้ยเจอศัตรูฟันมันเปิดไฟดีกว่าเราลืม เราสาย sup นะครับสาย support โอเคคุณยายบอกฉันไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละนี่อะไรอ่ะปีนขึ้นเหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมองไม่เห็นโอเคเจอละเรียบร้อยนะครับคุณยายขึ้นมาแล้วลงไปข้างล่างจึ๊บทางเก่าปะเนี่ยเหมือนห้องเดิมเลยพวกเราทางขวาใช่ด้วยแสดงว่าเราต้องไปหาผู้หญิงคนนั้นเอาตุ๊กตาให้แน่เลยเฮ้ยใช่ห้องนี้บ้างนี่ไงเด็กผู้หญิงหายไปแล้วไปไงต่อเนี่ยตามคุณครูไปนะครับอ๋อแกนนี่แปะอะไรอ่ะอ๋อดูเหมือนว่าจะเป็นปริศนาอะไรสักอย่างนะครับเป็นหู Micky Mouse อันนี้ต้องไปหาใช่ไหมโอเคตามหากันเรื่องการค้นหานี่เป็นเรื่องยากสำหรับเราจริงๆเลยแต่ว่าคุณยายบอกมันจะไปยากอะไรเนี่ยก็แค่เดินหามั่วๆก็เจอแหละ จึ๊บอ๋อเรามาอีกห้องหนึ่งนะครับห้องอัศวินมีดาบด้วยขอเก็บหน่อยละกันพวกเราเก็บเร็วดูเหมือนว่าจะมีคนกดไปแล้วนะแต่มันเก็บไม่ได้นี่นาอันนี้ได้ไหมไม่ได้อ้าวห้องนี้ก็เปิดได้เปิดไฟให้จัดการเลยจัดการมันอย่ายอมจึ๊บเรียบร้อยแก้ของชอบเลยเจอไปกันต่อนะครับเอ๊ะห้องนี้ทำแม่งแฮะโอ้เปิดได้แล้วท่าทางจะเจอมิกกี้ในห้องนี้หรือเปล่าไหนเปิดสินี่มันห้องอะไรเนี่ยนี่นายทำอะไรเนี่ยฮัลโหลกดคุยนะครับอ่ะคุยคุยคุยไม่ติดเอ้าเราตกลงมาว้ายตกใจโอ้คุณยายนี่เอง <laughs> โอ้อะไรเนี่ยระวังนะอย่าโดนพวกเราต้องหลบไปไงอะเจออัศวินนะครับโอ้โหตัวเบลเลอร์เลยนี่มันอะไรเนี่ย guardian เหรอต้องฟันนะครับโอเคพวกเราช่วยกันฟันเร็วจึบจึบจึบฟันฟันฟันโอ้ยกระโดดพวกเราอย่าลืมกระโดดปึ๊บกระโดดนี่จึ๊บกระโดดด้วยแล้วก็ฟันไปด้วยนี่แหละอุ้ยใบเลื่อยมีใบเลื่อยอีกต้องหลบนะครับตอนนี้ระวังนะโอ้โหชะมัดเลยพวกเราตีมันเร็วตีมันนี่แหละนี่แหละโอ้กระเด็นกระเด็นโอ้โหอย่านะอย่านะมาสิหัวกะโหลกสามหัวจึ๊บหลบได้นี่ฟันต่อฟันต่อพวกเราไหวกันไหมแกนี่คูบอดี้แดงหมดเลยฟันจะตายแล้วมันจะตายแล้วนี่แหละเราก็จะตายเหมือนกันเรียบร้อยพวกเราในที่สุดก็ปราบได้นะแล้วยังไงต่อเนี่ยหรือว่าภารกิจจะจบแล้วอันนี้เหรอนี่คืออะไรอ่ะให้กดปุ๊บนี่ครับอะไรอะบูชาลิกกี้กันมิกกี้เต็มไปหมดเลยมิกกี้หุ่นยนต์เมื่อกี้ Micky Mouse เหรอไม่มีทางเขาไม่น่าทำแบบนั้นน่ะพวกเราต้องออกไปจากที่ประหลาดนี้ดูเหมือนว่าแกรนนี่จะเปิดประตู Micky Mouse ได้แล้วนะครับเข้าไปกันเลยดีกว่าปะพวกเราไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วมีคนมานะครับอัศวินเหรอเงียบนะครับตอนนี้วังเวงสุดๆไปเลย พวกเราตกลงไปไหม
End of chapter 1.